แต่ความจริงนั้นวันหนึ่งเห็นภาพตําตา่อ,อย่างตีหน้าไม่ใส่ใจบอกกับเขาว่าเรา ในวันที่4กรกฎาคม2568นะครับตั้งแต่เวลา7โมงถึงคุณท่านที่เห็นว่าออกไปทำงานมาใช่ไหมคะวันหรือวันธุรกรรรกิจวันนี้ค่ะโอเคไหมหรือว่าโอเคไหมครับค่ะกำลังทำงานอยู่กำลังทำงานอยู่ทิศทางในวันนี้เป็นไงบ้างครับก็โอเคก็ไปในแนวทางที่ดีค่ะเขาเขาให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่ใช่ไหมคะเวลาทำงานค่ะภาพดีนี่สำนึกบ้างไหมคะ